ครับผมกับช่อง Cat Kung นะวันนี้ อยู่กับ รายการเล่นอะไร เล่นเกมอะไรวะแต่ผมไม่รู้ว่าแบบนี้ชื่ออะไรแน่นะครับก็บอกว่าเลยว่าเล่นเกมอะไรวะโอเคนี่คือเกมอะไรก็ไม่รู้ครับเห็นแฮมบอกมานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูสินั่งแล้วก็จะได้อะไรขึ้น ลองซื้ออาหารกันนะครับ อ๋อมันสามารถตรงนี้คือซื้ออาหารแล้วก็ hunger เราจะได้ขึ้นมาเองก็คือ hunger น่าจะเป็นอะไรนะ เป็นที่ อะไรไม่รู้อะ <laughs> พูดเพื่อตรงเนี้ยเราสามารถนั่งนานๆได้นะครับนั่งได้ประมาณสัก 0.08 บาทเอง บอกแล้วว่าถ้ามันมาซื้อมันก็จะได้ hammer แล้วก็ไอคนแล้วก็ไอนะไอ เนี่ย อะไรวะราชามันจะไอนี่นี่ครับผมราชามันก็จะได้ ราชามันจะได้ตังค์จากที่ ฟรีเอ้ยอันนี้ฟรีราชาไม่ได้หรอกถ้าฟรีอะ เราจะได้อย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะเกมนี้ผมก็เคยเล่นนะครับอ่ะ food ก็2 พาย2 บาทก็คือนะ เป็นเกมที่นะถ้าเราซื้อ2 บาทอะราชาจะได้นี่นะครับผม แต่เราไม่ได้ตอนนี้เราก็อยู่กับ IKKU แล้วก็ Sunday แล้วก็ ALNKY นั่นเองก็คือใครวะ ก็คือ Enjoy เองเด็กผู้รับใช้เนี่ย เองครับผมเดี๋ยวเราลองประท้วงออกมาสิ ไม่ดูแลประชาชน เดี๋ยวเราลองเป็นหมอสิ เรานั่งได้ไหมเรานั่งไม่ได้ เราต้องมีตังค์เยอะกว่านี้เนี่ยนะครับผม ทำยังไงอะเราทำยังไงกันเนี่ย police อันนี้ police ก็มาตั้ง300นี่ ก็จะมีคนโดนจับมันเองนะครับผม เดี๋ยวเราลองตายดูนะครับเราลองตาย เราจะตายนะครับผมนะเราจะตายนะครับ โอเคพอเราจะตายแล้วมาอยู่นี้เองเราอยู่ตรงนี้โอเค junior ก็คือคนธรรมดาสามารถกวาดอะไรได้แต่มันเป็นฟรีๆนั่นเองครับผม แล้วก็ start present ก็คือลงไปข้างล่างแต่แบบว่า เราเกิดข้างนอกเมืองให้เราเดินไปที่เมืองให้เขาต้อนรับเมืองเราเองแล้วก็นะ fruit tail คือของขายเขาใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ barbarian นี่ก็คือเป็นคนที่เนี่ยเองไปต่อสู้กับคนอื่นเป็น barbarian อะไปฆ่าคนอื่นได้เอง jester ก็คือเป็นไอตัวกล้วยที่มันถืออันนี้อยู่อะ ถือเพลงถือนะถุง boom box อยู่นะครับ การ์ดก็คือเป็นตัวที่แบบว่าเป็นบริการของเราบอกของราชาเองใครทำอะไรผิดก็จับเลย civilian ก็คืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นแบบว่าคนในเมืองนั่นเองเสีย50ก็เป็นคนในเมืองด็อกเตอร์คือหมอนั่นเองครับผม แล้วก็ council member ก็กมรสนก็น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นอะไรนะ น่าจะเป็นรัฐบาลอะไรอย่างงี้โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูนี่กันดีกว่า Jester โอเค Jester กันดีกว่าครับ Jester เพราะว่าอันนี้ผมซื้ออันนี้เนี่ยนะครับผมซื้อนะ ซื้อ game pass ก็เลยได้ Jester น้ำขึ้นตัวเกิดแล้วตรงนี้เนี่ยเกิดตัวน้ำขึ้นเนี่ยนะหนีต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> นี่ครับหนีครับหนีครับ โอ้โหตอนนี้เราก็หนีขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไป เราได้เป็น jester หนึ่งสามารถแกล้งชาวบ้านได้แต่ผมจะไม่เปิดเพลงครับ เพลงมันติดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มีคนลื่นมีคนลื่นเอ้ยนั่นไงไอ้นั่นลื่นไปแล้วเราก็ต้องมีคนลื่นอะ ต่อยแม่งเลย เพลงก็จะเปิดเพลงทาโก้ได้อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ดิมันสามารถเอาโค้ดมาใส่ได้นะครับผมเคยเปิดเพลงมารองกองแกงแต่ผมจะไม่เปิดนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แห่ ขึ้นมาเดี๋ยวอยากตายเลยเนี่ย โอ้โห เวลา โอ้โหตกปลาตอนนี้เหรอวะ <laughs> ตกปลาตอนนี้เลย ฉลาดมากเลยคนนี้ บอกเลยว่า Cat Kung รุ่น <laughs> รุ่น jester รุ่นคืออะไรนะรุ่นกล้วยรุ่นกล้วย <laughs> เราซื้อ game pass แล้วก็เลยเนี่ยนี่ press อ้าวตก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 เอาเอา enjoy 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 ขึ้นมา enjoy enjoy เออ enjoy เกือบตก enjoy เกือบตก ตอนนี้เราก็โอเคหิวว้าวอีเวีย แล้วก็ประท้วงประท้วงมีคนประท้วงเราก็จะวางตรงนี้นะครับเดี๋ยวนั่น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  enjoy ล้มเอาล้มล้มล้มก็เป็นแถวว่าเอา เฮ้ยมันเฮ้ยมันมีคนอ่ะเฮ้ยมันมีคนอ่ะเฮ้ยไอคนนี้ไอคนมันนี่คอขาดแขนขาดนั่นไงแขนขาดช่วยด้วยช่วยด้วยมันเป็น ตำรวจอ่ะมันเป็นการมันมายิงเราอ่ะ เราต้องไปรักษาตัวเองแล้วแหละต้องไปหาหมอเนี่ยครับผม ต้องไปหาหมอซะแล้วสิ เขียนตัวรูดเนี่ยน่ะ ตัวนี้แหละระวังมันจับไปดีนะเอ้ยมันไหน มีคนฟันประชาชนด้วยฟันประชาชนทุกคนตรงนี้ซะแล้วสิ ตรงนี้ครับเอ๊ะมาเลยมาเลย EQ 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 มาเลย EQ หนีครับหนีมันกำลังฟันประชาชน ไม่เหมือนนายกบ้านเราเลยเราเล่นคนละอันละคนละอันละเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน ตอนนี้น้ำก็ลดเรียบร้อยนะครับแต่ลงไปได้นะครับตอนนี้ลงไปได้ โอเคเราขอไปหาหมอก่อนแล้วกันนะ หมอหมอหมอ เรานั่งหาหมอเราไม่ได้ใช่นี่ เราสามารถเป็นหมอได้นะครับตอนนี้ผมก็เป็น jester อยู่นะครับ ไม่มีหมอจะนั่งยังไงอะ ต้องต่อแถวสิไอคิวไอคิวช่วยด้วยไอคิวทำไมไอคิวทำไมฉันได้ เราต้องแบบว่าแย่งนี่ครับ แย่งคนได้นั่ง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 เราต้องนั่งให้ได้นะ เฮ้ยขอนั่งเถอะขอนั่งเถอะขอนั่งขอนั่งโอเคเดี๋ยวตูเป็นหมอเอง หมอก็ไม่มีหมอตัวหนึ่งแหละอยากหิวเลือดเหลือเกินโอเคหิวเลือดเร็วๆหมอไม่หิวเลือดว่ะหมอดีเกินไป โอเคขอนั่งก่อนแล้วกันเนาะ ดู บางคนก็ใช้รถเข็นนั่งเองก็คือแบบว่าเจ็บมาเยอะก็เลยใช้รถเข็นนั่นนี่ครับผม ปิ้งปิ้งปิ้ง ได้เรียบร้อยโอเค ได้ขามาหนึ่งขาแปลว่าช่วยอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ ข้างบนคืออะไรกันแน่ นี่มันคืออะไรทุกคนอะไอหินอะ เมื่อกี้เห็นนะครับ เราลองอุดหนุนกู๊ดแอคดีกว่าลองอุดหนุนของ EQ เอ้ยไม่ดีคนที่ใช้ EQ ดีกว่า เราลองอุดหนุนของ EQ กันดีกว่า Basic Figure นี่มันได้ฟรีอยู่แล้ว Hi คิดคึงอันนี้ก็คือ IHGFB คือใครก็ไม่รู้ แล้วก็ไปเฉาะหน้ามัน <laughs> Basic World นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราลองมาเป็นหมอกันเลยครับมาเป็นหมอกันดีกว่า เดี๋ยวเราลองตายแล้วเกิดใหม่มันจะได้คุ้มกว่า เออตายเลยตายเร็ว เราก็ตายเองเรา respawn ตรง space กันเองครับผม แต่บอลเลอร์จะเป็นหมอมันไม่ต้องคุ้มมันเองต้องซื้อ game pass ถึงคุ้มมารอเล่น จูเนียร์จูเนียร์ เดี๋ยวเราจะบอกนะครับว่าตอนนี้โอเคคือกันแน่150ผมจะไม่ซื้อนะครับไม่ซื้อเลย <laughs> ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์300ไม่ใช่เหรอ200คือตัวอะไรกันแน่ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรนะน่าจะเป็น อะไรก็หมายรู้ เราลองเป็นการ์ดการ์ดไม่ดีการ์ดอะไรดีวะ อะไรดีวะ Barbarian ดีกว่าทุกคนลองเป็น barbarian ดีกว่า barbarian barbarian เออเราเป็นฝูง barbarian <laughs> เออ barbarian พวกเราคือ barbarian เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเราค่อยยกทัพไปตีมันดีกว่า พวกเราคือ barbarian เราลองเป็น barbarian ดูนะครับ <laughs> เออวูวูกะกะอูกูกะ barbarian อัปเดตนี้ก็น่าจะมี barbarian เข้ามาเองเราสามารถเป็น barbarian ได้ barbarian ฆ่าคนอื่นเฮ้ยเฮ้ย มันมีมนุษย์เข้ามานี่วะ ใช่ไหม barbarian barbarian สามารถเลยนะ fishing pole คืออะไรกันแน่อ๋อตกปลาอะไรอย่างเงี้ยได้นั่นเองครับผม แล้ว barbarian มันตอนตกน้ำแล้วมันจะขึ้นยังไงวะ งงสงสัยครับผม หรือว่าตายทั้งเผ่าอะ <laughs> เราตกปลาตกปลาตกปลา ตกปลาเราสามารถตกปลาได้ประมาณสักถ้าเรากดกี่ครั้งมันก็จะได้ตามนั้นเอง hunger จะเยอะใช่ไหมเราจะเพิ่มขึ้นใช่ไหม hunger เราต้องรอดูนะอ๋อผมรู้แล้วไอพอน้ำขึ้นเราต้องขึ้นตรงนี้นั่นเองครับ barbarian จะไปยกทัพตัวตีมันตรงไหนอะ barbarian barbarian เราจะไล่ คราวนี้เราต้องเป็น barbarian ให้หนำใจเลยนะครับผม อย่าไปฆ่า barbarian ฆ่า barbarian ฆ่าพวกตัวเองนี่นะ ไปฆ่ามันเราต้องฆ่ามันนี่ครับผม เราไปฆ่าประชาชนดีกว่า ฆ่าประชาชนของพวกมัน เราคือ barbarian เราต้องฆ่ามัน ย่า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 นี่ เอ้ยมันกวาดคนด้วยเฮ้ย กอน channel กอน channel คือกันแน่กอน channel 03กอน channel น่าจะไปทำแบบว่า barbarian barbarian เราต้องฆ่ามัน เราจะฆ่านี่เราจะฆ่า LNK ไว้ได้เลย barbarian ตายแน่ ฉันนายต้องยกอันนี้ฉันนั่นเอง ใครที่อยากได้ตังค์เราต้องเข้ากลุ่มใน map เขาเองพอเข้ากลุ่มแล้วเราก็ต้องไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนะ เราจะได้ตังค์นั่นเองครับผมได้ตังค์สักประมาณ 4,000หรือเท่าไหร่ไม่รู้กมรสนก็มีดูสินะประมาณ300แล้วมั้งกี่ลิงครับ หรือว่าเราเข้าเกมมาแล้วเราสามารถรับได้นะครับ จะหนีไปไหน ใครเราฆ่าดีเราฆ่ามาเรียบร้อยนี่ครับผม เฮ้ยเราฆ่ามันดิ เราไปฆ่ามันไอคนนั่นแหละ ทุกคนลุมมัน barbarian เผ่าพันธุ์ barbarian ลุมมันเร็ว ฆ่ามันเผ่าพันธุ์ barbarian ตายซะ เรามีแค่คนเดียวเนี่ยนะที่ไล่ฆ่ามันเนี่ยนะ โอ้ยทุกคนไม่ช่วยเลยอ่ะ อาจจะไม่เหรอ LNKY ตายแน่ ตายซะ ตายซะนั่งไงก็ไม่รอด ตายไปซะ ตายไปซะ ตายไป เรียนว่าฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าก็ตายแล้วไงครับ ตอนนี้เราก็หาใคร <laughs> ฟันมันฟันมันนั่นเองเดี๋ยวเราไปเนี่ยผมจะบอกนะว่าวิธีเอาตังค์ก็คือเข้ากลุ่มใต้ล่างแมปมันเองนะครับผม พอเข้ากลุ่มแล้วเราจะได้ตังค์นั่นเองจะวิ่งให้เราฆ่าทำไมวะ เราขี้เกียจฆ่าละ จะครับ วันพันแมนวันพันแมนเอากะลาเข้าหัวเลยกะลาเข้าหัว Barbarian Barbarian จริงๆอ่ะแต่ก่อนเราไม่สามารถเป็น barbarian ได้นะครับผม
อยากกินข้าวไง
ตอนนี้นี่คืออะไรแน่สามารถรับตังค์นั่นเองครับผม
อยากกินที่ไง
นี่แล้ว
ไอ้เต้าอุ่นไม่ได้
ตอนนี้เราได้สามารถรับ50
ตรงนี้
บาทนั่นเอง
กินลิ้มไง
บอกเลยว่า50นั่นเอง เล่นตรงไหนอ่ะ บอกเลยว่าตรงนี้ก็คือเนี่ยนี่ ตรงนี้ก็คือรับตังค์เองเมื่อกี้มีพื้นถล่มมันเองครับผม เก็บตัวนี้ก็คือ50ก็ได้รับตังค์ประมาณ50 บาทนั่นเองตรงนี้ก็คือต้องเข้ากลุ่มนะครับถึงจะได้ประมาณ250ก็คือจะได้ ตังค์นั่นเองต้องเข้ากลุ่มนะครับมันนี่คือกันแน่อะไรกันครับเนี่ยมันก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่าสำรวจแมปเรียบร้อย เราไปหาสำรวจแมปกันดีกว่าครับผม สำรวจแมปสำรวจแมป โอเคเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว สำรวจแมปกันต่อนะครับผม สำรวจแมปตรงนี้คืออะไรกันแน่กันอะไรกันอะไร คืออะไรกันแน่คือคาวเขตคืออะไรกันแน่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คาวก็คืออะไรก็ไม่รู้ครับ จะเป็นที่เก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยเองซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเองครับผมเดี๋ยวนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอลากันไปก่อนครับไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย ใครที่อยากอะไรนะอยากได้แบบนี้ผมจะวางลิงก์ให้นะครับผมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายฟันมาเลย